สวัสดีครับอะตอม Money Diaries ครับ ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยรู้จักคำว่า ESG อยู่แล้วนะ เดี๋ยวนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักแล้ว ESG เนี่ยปลุกกระแสของการรักโลกขึ้นมานะครับทำให้พฤติกรรมของเราที่ใช้ชีวิตอยู่ทุกวันนี้เปลี่ยนไปพอสมควร รวมถึงภาคธุรกิจเองเขาก็มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่เสมอนะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งเรื่องด้วยที่ต้องว่าทำให้บริษัทต่างๆเนี่ยสามารถแข่งขันในตลาดโลกได้ แล้วก็มีโอกาสในการทำกำไรมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ เพิ่มเติมมานิดนึงสำหรับคนที่อาจจะยังไม่เคยได้ยิน ESG ESG เนี่ยเป็นแนวความคิดในการพัฒนาองค์กรให้เติบโตไปแล้วก็ยั่งยืนด้วยนะครับ E ตัวแรกคือ environment เราใส่ใจในเรื่องของสภาพแวดล้อม ตัว S ก็คือ social นะครับ ภาคของสังคม แล้วก็ตัว G นะครับ governance หรือธรรมาภิบาลนั่นเอง ต้องบอกว่าเป็นปัจจัยที่นักลงทุนทั่วโลกไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะครับ ใช้ในการวิเคราะห์แล้วก็เลือกธุรกิจที่เราจะลงทุน เพราะนอกเหนือจากผลกำไรครับ มันต้องดูถึงการตระหนักรู้ถึงเรื่องของ E S แล้วก็ G ด้วย ว่าเราสามารถที่จะเลือกลงทุนในธุรกิจที่มีโอกาสเติบโตแบบยั่งยืนได้อีกด้วย โอเค อันแรกครับตัว E environment หรือสิ่งแวดล้อมนะครับ ด้านของสิ่งแวดล้อมเนี่ยเกณฑ์ที่เราจะดูว่าบริษัทนั้นเนี่ยเขามีความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมไหม การใช้ทรัพยากรทางธรรมชาติให้เกิดแบบประสิทธิภาพสูงสุด รวมถึงการฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมนะครับ หลังจากที่เราทำธุรกิจไปแล้วอาจจะมีผลกระทบบางสิ่งบางอย่าง อันที่สองคือเรื่องของสังคมนะครับ หรือตัว S Social นั่นเอง ในด้านของสังคมเนี่ยการดูแลเรื่องความสัมพันธ์ ความเท่าเทียมกันเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆ การสื่อสารในองค์กรหรือนอกองค์กรก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนายจ้างลูกจ้าง ลูกค้าคู่ค้าต่างๆนะครับ ตัวสุดท้ายตัว G นะครับ governance หรือในด้านของธรรมาภิบาลเราดูอะไรกันบ้าง คือเราต้องดูในเรื่องของการควบคุมกำกับดูแลภายในองค์กรเนาะเอาให้มันเรียกได้ว่ามีความโปร่งใสนะครับไม่มีทุจริตในองค์กรนะครับ รวมถึงผู้บริหารเองเนี่ยก็มีแนวคิดที่อยากจะทำให้องค์กรเนี่ยเป็นในด้านที่ดีนะนะครับไม่ไม่ได้แบบจะเอาผลประโยชน์อยู่ฝั่งเดียวนะครับ นี่ก็เป็น สาม เรื่องเนาะ ESG ที่เราใช้ในการวิเคราะห์ครับ ถ้าเกิดใครฟังดูแล้วนะครับ เริ่มสนใจในการลงทุนในหุ้นของกลุ่ม ESG นะครับ ต้องบอกว่าเราก็สามารถไปเลือกหุ้นรายตัวได้เลย แต่ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะไม่ได้พร้อมที่จะไปลงทุนแบบหุ้นรายตัวหรือคัดเลือกเองนะครับ วันนี้เลยหยิบยก สอง กองทุนนะครับจาก K-Asset มาให้พวกเราดูกันครับ เป็นกองทุนแบบเจ๋งๆเลยนะ ที่ลงทุนอยู่ในแนวคิดนี้คือคัดเลือกหุ้นที่มีโอกาสในการเติบโตนะครับ และมีความยั่งยืนด้วยตามแนวคิดของ ESG เราต้องบอกว่าที่ตอมหยิบยกกองทุนของบลจ.กสิกรไทยขึ้นมานะครับ เพราะเขาได้รับรางวัลแบรนด์ยอดนิยมอันดับหนึ่งของไทยจาก Marketeer Number One Brand Thailand ปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยครับ สำหรับตัวแรกนะครับผมเอาตัว K-CHANGE มาให้พวกเราได้ดูกันนะครับ K-CHANGE เนี่ยเป็นการลงทุนผ่านกองทุนหลักที่ชื่อว่า Baillie Gifford เป็นการลงทุนในเทรนด์รักโลกนะครับ ก็คือเน้นไปหาหุ้น growth หรือหุ้นเติบโตเนี่ย ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ ตัวมาให้พวกเรานะครับ โดยที่ต้องสร้างผลกระทบในเชิงบวกนะครับ ซึ่งเขาจะสนใจอยู่ สี่ เรื่องหลักๆเลย สี่ เรื่องที่เป็นผลกระทบเชิงบวกหรือ positive impact นะครับ อันที่หนึ่งก็คือในเรื่องของการ สังคมและการศึกษานะครับ อันที่สองคือเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ อันที่สามคือเรื่องของสุขภาพ และสุดท้ายคือการช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสทางสังคมต่างๆนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเราสามารถเลือกลงทุนได้สองรูปแบบนะ สะสมมูลค่านะครับ ก็คือเป็นผลตอบแทนแบบไม่ได้มีปันผลออกมาก็คือ K-CHANGE ขีด A วงเล็บ A นะครับ เป็นแบบ accumulate หรือเราจะไปลงทุนแบบลดหย่อนภาษีตัวนี้ก็มีเหมือนกัน ก็จะเป็น K-CHANGE เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับ ก็สามารถไปเลือกได้ตามความแบบความต้องการของพวกเราแล้วกันเนาะ ซึ่งต้องบอกว่ากองทุนกลุ่มนี้เหมาะกับคนที่สนใจในกลุ่มของเทรนด์รักโลกเลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะรับความเสี่ยงได้สูงนิดนึงนะครับเอ่อถ้าเกิดสามารถลงทุนได้มากกว่า ห้า ปีขึ้นไปจะยิ่งดีเลย เพราะว่าแน่นอนว่าการลงทุนในหุ้นเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันมีความเสี่ยงค่อนข้างสูงอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ ต้องทำความเข้าใจเนาะทีนี้มาลองดูกันครับว่าเขาลงทุนในกลุ่มอะไรบ้าง อย่างบริษัทแรกที่เราเห็นคือ เอ เอส เอ็ม แอล นะครับ ครอบคลุมในด้านของสังคมโอกาสทางการศึกษานะครับ ก็จริงๆต้องบอกว่าก็ทำเกี่ยวกับพวกเซมิคอนดักเตอร์นะครับ ใช้เทคโนโลยีต่างๆนะครับ อันที่เป็นโบเนน่าอ่าเนี่ยนี้แน่นอนว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเกี่ยวกับสุขภาพคุณภาพชีวิตนะครับ ก็มีเรื่องของการป้องกันโรคโควิดที่ช่วงที่ผ่านมานะครับ หลายๆบริษัทนะครับที่เราจะเห็นคือเรื่องของการทำเนี่ยอย่างปุ๋ยเคมีนะครับยาฆ่าแมลงเนี่ยแต่ก็พยายามทำทุกอย่างเนี่ยให้มันดีรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น อีกหลายบริษัทที่พวกเราอาจจะเคยได้ยินกันนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่น ที เอส เอ็ม ซี นะครับหรือไต้หวัน Semiconductor ก็เกี่ยวกับถ้าเกิดอยู่ในอุตสาหกรรมผลิตชิปเนี่ยเขามีส่วนแบ่งทางการตลาดเป็นเบอร์หนึ่งเลยก็ยิ่งใหญ่มากนะครับ ผลิตชิปให้พวก Apple Nvidia Tesla ต่างๆ มีนวัตกรรมที่ทันสมัยนะครับ สามารถที่จะขยายแล้วก็ลดต้นทุนการผลิตได้ดี มี เอช ดี เอฟ ซี Bank นะครับ นี่ก็หลายคนอาจจะรู้จักนะแบงค์ที่ใหญ่ที่สุดในอินเดียนะ ก็ส่วนแบ่งทางการตลาดของอินเดียแน่นอนอยู่ที่เขาหมดแหละนะครับ โมเดอร์นา เทสลา หรือ Shopify นะครับ ก็เป็นแพลตฟอร์มพวก e-commerce ต่างๆ การเอาเทคโนโลยีมาใช้ทำให้โลกของเราเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นนะครับนว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะที่ทุกๆบริษัทเนี่ยมีการแข่งขันแล้วก็เอาเอ่อเรื่องของแนวคิด ESG เนี่ยมาทำให้ตัวเองเนี่ยสามารถเติบโตไปข้างหน้าพัฒนาเทคโนโลยีพัฒนาการผลิตต่างๆนะครับดูแลสิ่งแวดล้อมดูแลสังคมมากยิ่งขึ้น อีกหนึ่งกองทุนรวมนะครับชื่อว่า K-PLANET นั่นเองนะครับซึ่งการลงทุนเนี่ยลงทุนในกองทุนหลักของ แอล โอ Funds เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศหรือเกี่ยวข้องกับสภาพแวดล้อมนะครับฉะนั้นเนี่ยเขาเน้นลงทุนในหุ้นทั่วโลกโดยคัดเลือกธุรกิจที่สามารถแบบเติบโตได้ในระยะยาวโดยจะมีอยู่สาม topic หลักนะครับที่ตัว K-PLANET เนี่ยมีการลงทุนนะครับอันที่หนึ่งก็คือเรื่องของธีมของการลงทุนเกี่ยวกับระบบพลังงานอันที่สองคือพวกพื้นดินกับมหาสมุทรส่วนอันสุดท้ายก็คือพวกวัสดุต่างๆนั่นเองนะครับถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าลงทุนในอะไรบ้างอย่างตัวทีมพลังงานเองก็จะมีบริษัทอย่าง เอส เอส อี นะครับผู้ผลิตไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดนะครับมี Bentley นะครับก็เป็นผู้บริการซอฟต์แวร์วิศวกรรมที่ช่วยวางแผนในการลดก๊าซ ซี โอ ทู นะครับธีมของพื้นดินและมหาสมุทรอย่างเช่น Compass Group นะครับก็ Catering เนาะให้ความยั่งยืนมากขึ้นนะครับก็เรียกได้ว่ามี มีแนวความคิดในการเปลี่ยนแปลงของธุรกิจตัวเองเนี่ยให้ให้ดีขึ้นนะครับ หรือแม้กระทั่งธีมของวัสดุครับ ผลิตกระป๋องเหล็กอลูมิเนียมนะครับ พยายามจะทำ zero waste หรือทำให้ขยะเป็นศูนย์ในปี เจ็ดสาม แหมเขาก็จะมีแนวความคิดนะครับ หรือบริษัทที่ผลิตคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ ก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดเราผลิตคาร์บอนไฟเบอร์ได้ โดยที่มันสามารถทำให้มลพิษมันน้อยลงเนาะดีกว่าการใช้เหล็กหรือใช้พลาสติกก็จะช่วยได้นะครับในเรื่องของสภาพแวดล้อม สิ่งแวดล้อมที่เราอยากจะรักษามันให้ดีที่สุด อย่างอีกหลากหลายบริษัทนะครับที่มีการลงทุนอยู่ในกองทุนรวมนี้นะครับที่น่าสนใจนะอย่าง Merida นะครับก็เป็นบริษัทที่ใหญ่สุดในไต้หวันเลยเป็นหนึ่งในผู้ผลิตจักรยานที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ Graphic Packaging นะครับบริษัทที่ออกแบบผลิตภัณฑ์บรรจุภัณฑ์ในเชิงพาณิชย์ในสหรัฐอเมริกานะครับหรือว่า Mercedes-Benz เองก็อยู่ในกลุ่มนี้นะครับที่เริ่มแล้วเนาะเราก็จะเริ่มเห็นการผลิตที่เป็นธุรกิจที่เป็น อี วี ก็คือเป็นรถไฟฟ้ามากยิ่งขึ้นนะครับนี่ก็คือเรื่องของการใส่ใจเรื่องสภาพแวดล้อมทั้งนั้นเลยนะครับยังมีบริษัท Sensata Technology นะครับก็ผลิตพวกเซนเซอร์เกี่ยวกับรถยนต์นะครับต้องบอกว่ากองทุน K-PLANET เนี่ยได้รับความสนใจมากๆเลยนะครับเพราะว่านอกเหนือจากที่วัตถุประสงค์ในการลงทุนนโยบายเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยยังมีการ support จากภาครัฐทั่วโลกเลยอย่างสหรัฐอเมริกานะครับเขาก็มี Inflation Reduction Act นะครับเพราะอย่างยุโรปเองเขาก็มี Repower อี ยู นะครับก็เป็นอยู่ในแผนในการบริหารจัดการพัฒนาประเทศในระยะยาวนะครับซึ่งส่งผลให้หลายธุรกิจเนี่ยก็ต้องปรับเปลี่ยนปรับตัวเนี่ยตามกฎระเบียบต่างๆที่เขาออกมาหรือตามกฎหมายต่างๆนะครับก็ต้องบอกว่า K-PLANET ก็เป็นกองทุนไทยกองทุนแรกเลยนะครับที่หยิบยกนโยบายเรื่องของการสนับสนุนเรื่องสิ่งแวดล้อมขึ้นมานะครับกองทุนหลัก แอล โอ Fund นะครับซึ่งได้รับมาตรฐานนะครับการลงทุนแบบยั่งยืน เอส เอฟ ดี อาร์ ด้วยนะครับถือว่าพวกเราโชคดีมากนะครับที่เราสามารถเลือกลงทุนในบริษัทที่เรียกว่าดีมากเนาะผ่านกองทุนรวมในไทยไม่ต้องไปลงทุนถึงต่างประเทศนะครับการลงทุนในแนวคิดของ อี เอส จี น่าสนใจมากๆนะครับผมเชื่อว่าที่นักลงทุนทั่วโลกก็ให้ความสนใจก็เพราะว่าบริษัทเหล่านี้มีแนวโน้มในการเติบโตค่อนข้างดีเลยรวมถึงเขาใส่ใจในเรื่องของทั้งสิ่งแวดล้อมทั้งสังคมรวมถึงธรรมาภิบาลของตัวบริษัทเขาเองด้วยมันก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกว่ามั่นใจในการเติบโตแบบยั่งยืนของพวกเขานะครับซึ่งสองกองทุนดีๆที่ตอมหยิบยกวันนี้มาเล่าให้เพื่อนๆฟังคือ K-CHANGE กับ K-PLANET นะครับเพื่อนๆก็สามารถไปศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมเพื่อเตรียมตัวในการลงทุนได้เลยนะครับอยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้ไปทำความเข้าใจศึกษารายละเอียดเงื่อนไขการลงทุนนะครับรวมถึงใครใช้สิทธิทางภาษีเนี่ยศึกษาให้ถี่ถ้วนก่อนที่จะเริ่มลงทุนนะครับผมก็ใส่ข้อมูลไว้ให้ที่ description แล้วนะครับสามารถเริ่มต้นลงทุนได้ด้วยเงินเพียงห้าร้อยบาทเท่านั้นนะขั้นต่ำดีมากๆเลยนะครับลงทุนผ่านทาง K Plus หรือ K My Funds เลยก็ได้นะครับเข้าไปกดดูรายละเอียดของพวกกองทุนนี้ได้เลยมีรายละเอียดครบถ้วนอยู่ในแอปพลิเคชันอยู่แล้ว ชอบไม่ชอบอย่างไรบอกกันด้วยนะครับใครมีหุ้นตัวไหนดีๆอยู่ในกองทุนนี้มาคอมเมนต์บอกเพื่อนๆแชร์กันหน่อยนะครับโอเคงั้นวันนี้หวังว่าจะได้รับความรู้ที่ดีนะครับแล้วก็ได้กองทุนดีๆติดไม้ติดมือกันไปใครมีอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับตอมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ